เริ่มเรื่องมาเราก็ได้เจอกับสาวแคทลินเธอกำลังไล่สัมภาษณ์เหล่าเพื่อนๆมัธยมว่ามีประสบการณ์เรื่องบนเตียงยังไงตอนนี้ก็เป็นคิวของสาวเฮเลนเธอบอกว่าเธอนั้นยังบริสุทธิ์และหมายมั่นปั้นมือว่าเมื่อเธอเข้ามหาลัยเธอจะมีครั้งแรกของเธอภายใต้แสงเทียนอันสุดแสนจะโรแมนติกและไอ้หนุ่มที่เธอใฝ่ฝันนั่นก็คือไอ้สแตนฟอร์ดคนนี้ซึ่งเป็นหนุ่มนักกีฬาทีมฟุตบอลแต่เพื่อนเธออย่างสาวแคทลินก็บอกมึงจะรออะไรล่ะเพื่อนไม่ต้องรอเข้ามหาลัยเราใส่มันซะเลยตอนนี้แต่เพื่อนสาวอีกคนอย่างทรีสก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าอยากรอเวลาที่เหมาะสมก็ไม่เห็นจะเป็นไรและอีกเหตุผลหนึ่งที่สาวแคทลินอยากให้เฮเลนรีบตกล่องป่องชินก็เพราะว่าหนุ่มหล่ออย่างสแตนฟอร์ดมีอีสาวเชียร์ลีดเดอร์อย่างฮันน่ามาอ้ารอทุกเมื่อเรียกว่าถ้าเฮเลนเผลอเมื่อไหร่ละมึงโดนแย่งไปแดกแน่นอนเมื่อเฮเลนได้เห็นดังนั้นเธอก็ตัดสินใจแล้วว่าจะรีบไปเดทศึกกับเขาโดยเร็วหลังจากไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดมันซ้อมกีฬาเสร็จเธอก็เลยนัดกับไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดว่าเสาร์นี้ให้มาหาเธอที่บ้านต่อมาเราก็จะเห็นว่าสาวเฮเลนนั้นอยู่กับพ่อเธอสองคนด้วยความที่ไม่มีแม่หน้าที่ทั้งหมดก็เลยตกอยู่กับพ่อตอนนี้ลูกสาวอย่างเฮเลนก็เติบใหญ่วัยเข้าสิบแปดวันนี้เขาก็เลยซื้ออุปกรณ์คุมกำเนิดมาให้เธอมากมายแต่ด้วยความเขินอายก็ทำให้การแนะนำสินค้านั้นเป็นไปได้ไม่ราบรื่นจากนั้นหนังตัดมาเราก็จะได้พบกับพวกหนุ่มนักกีฬามันมารวมตัวกันอย่างลับๆด้วยความเชื่อบางอย่างที่ตกทอดกันมาอย่างยาวนานในทีมของพวกเขาพวกมันเชื่อกันว่าในการแข่งขันกับคู่อริประจำเมืองพวกนักกีฬาจะต้องออกไปล่าเก็บสาวพรหมจรรย์เพื่อเป็นการสังเวยเพื่อให้ได้ชัยชนะมามีอย่างนั้นแล้วทีมของพวกมันก็จะพ่ายแพ้อับอายขายขี้หน้าจากนั้นพวกมันก็มาเริ่มเปิดรายชื่อของเหล่าสาวๆที่ตกเป็นเป้าหมายในครั้งนี้เริ่มต้นด้วยสาวทรีที่เป็นเป้าหมายของไอ้สกีคนนี้ออกมาก็คือสาวแคทลินของเราที่ไอ้แฟรงกินรับอาสาลาแต้มของเธอต่อมาก็ถึงคิวสาวคนนี้ที่มีชื่อว่าเฮกาตาเรียกว่าเปิดหน้ามาหนุ่มๆก็ถึงกับถอนหายใจและไอ้สกีก็มอบเป้าหมายนี้ให้กับไอ้มาโก้มาโก้ก็ถึงกับผิดหวังทำไมกูต้องได้อีนี่และแน่นอนสาวเฮเลนของเราก็เป็นเป้าหมายของไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดหลังจากแจกแจงเป้าหมายสาวๆทุกคนจนเรียบร้อยหลังจากนั้นหนังตัดมาเราก็จะเห็นว่าสาวๆมารวมตัวกันเพื่อคุยถึงเรื่องประสบการณ์เสียวของพวกเธอที่ดูเหมือนว่าน้องเฮเลนของเราจะไม่เคยถึงจุดสุดยอดของเธอมาก่อนเลยแต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรในเมื่อเสาร์นี้เธอนัดกับแฟนหนุ่มอย่างไอ้สแตมฟอร์ดไว้แล้ววันต่อมาเพื่อนที่แสนดีอย่างแคทลินก็บอกของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้กับสาวเฮเลนเป็นเครื่องสั่นสถานช่วงล่างเพื่อหวังว่าอยากจะให้เพื่อนรู้จักสวรรค์ชั้นเจ็ดต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้หนุ่มแฟรงคลินตอนนี้มันได้เริ่มเข้าไปจีบสาวแคทลินมันก็ช่วยเธอแบกกล้องไปเก็บที่ห้องเก็บของตอนนั้นไอ้หนุ่มแฟรงกินก็เริ่มบุกเข้าไปจูบเธอแต่ดูเหมือนสาวแคทลินก็จะพร้อมรบอยู่แล้วด้วยความที่สู้มือขนาดนี้ก็ทำให้แฟรงคลินนั้นมาถึงก็ตกใจแล้วก็ขอถอนตัวจากการออกศึกในครั้งนี้จากนั้นก็มาถึงวันเสาร์วันที่สาวเฮเลนของเราจะได้ออกศึกสักทีหลังจากที่พ่อของเธอออกจากบ้านไปกินเบียร์กับเพื่อนสาวเฮเลนก็มาเปลี่ยนชุดชั้นในตัวโป ดพร้อมรับประสบการณ์ครั้งแรกของเธอระหว่างนั้นเองแคทลินและทรีสก็กำลังไปสัมภาษณ์อีสาวเชียร์ลีดเดอร์และตอนนั้นเองอีสาวเชียร์ลีดเดอร์ก็หลุดพูดความลับเกี่ยวกับหนังสือของพวกเหล่านักฟุตบอลจนทำให้แคทลินและทรีสได้รู้ความจริงพวกเธอรีบโทรไปเตือนเฮเลนแต่ดูเหมือนตอนนี้เธอจะไม่รับเพราะว่าตัดไปเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดมันมาถึงบ้านของเธอแล้วมาถึงทั้งคู่ก็เริ่มอุ่นเครื่องกันอย่างเมามันทางด้านอีเพื่อนสาวสองคนที่ได้รู้ความจริงก็พยายามโทรหาแต่มึงก็ไม่รับสุดท้ายพวกเธอจึงตัดสินใจโทรหาดับเพลิงแล้วโกหกว่าที่บ้านของเฮเลนนั้นไฟไหม้ทำให้สุดท้ายไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดก็อดเผด็จศึกสาวเฮเลนในค่ำคืนนี้แล้วก็ต้องรีบขอตัวกลับบ้านไปก่อนที่พ่อเธอจะกลับมาหลังจากนั้นไม่นานแคทลินและทรีสก็มาถึงบ้านของเฮเลนแล้วก็บอกความจริงให้เธอฟังเกี่ยวกับภารกิจลับๆของพวกนักฟุตบอลตอนแรกดูเหมือนเฮเลนก็ยังไม่อยากจะเชื่อแต่แคทลินก็บอกให้ตามเธอมาเดี๋ยวกูจะพามึงไปดูทั้งสามคนก็เลยแอบไปที่โรงเรียนสุดท้ายก็ได้ไปเจอห้องลับและสมุดของพวกเขาและตอนนี้เฮเลนก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงเธอโมโหและผิดหวังในตัวของไอ้หนุ่มสแตนฟอร์ดเป็นอย่างมากที่เห็นเธอไปเพียงแค่เครื่องมือไปสู่ชัยชนะและตัดสินใจที่จะเอาคืนพวกมันอย่างสาสมวันรุ่งขึ้นพวกเธอจึงเรียกประชุมเหล่าสาวๆที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดแต่ดูเหมือนถึงแม้สาวๆจะได้รู้ความจริงว่าพวกเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของพวกหนุ่มๆนักกีฬาแต่ดูเหมือนสาวบางนางก็กลับจะเต็มใจเพราะพวกเธอแค่อยากมีความสนุกก็เท่านั้นวันต่อมาพวกเธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เฮาเมเพื่อขอรับพลังหญิงเพื่อนหญิงพอกำลังใจเต็มเปี่ยมตอนนี้พวกเธอก็ถึงขั้นพร้อมที่จะเอาคืนพวกหนุ่มๆนักกีฬาวันต่อมาที่โรงเรียนเหล่านักเรียนก็ได้มาประชุมกันเพื่อเตรียมที่จะจัดงานคืนวันส่งท้ายที่ในปีนี้จะมาในธีมโจรสลัดโดยที่สาวๆก็ยังทำเป็นเหมือนไม่รู้ความจริงเพื่อหาโอกาสมาบอกในการแก้เผ็ดพวกผู้ชายไอ้หนุ่มสกีก็พยายามจีบสาวทรีแต่ดูเหมือนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการถูกอาจารย์ลงโทษเพราะมึงเล่นไปเขย่าสารเคมีเล่นในห้องวิทยาศาสตร์ทางด้านไอ้สแตนฟอร์ดก็พาสาวเฮเลนไปขี่รถโกคาร์เธอก็ได้อาศัยจังหวะนี้ระบายความในใจขับรถชนรถของมันจะเก็บความแต่ก็ตีหน้าซื่อแล้วก็เก็บความลับของเธอต่อไปต่อมาสาวๆทั้งสามคนก็ไปลองชุดแฟนซีที่จะใส่ไปงานตอนนั้นสาวเฮเลนก็ได้รู้ความจริงว่าถึงแม้แคทลินกับทีจะรู้ความจริงแล้วแต่ดูเหมือนพวกเธอก็จะชอบหนุ่มๆอยู่ทำให้สาวเฮเลนนั้นถึงกับหัวเสียแต่แคทลินก็บอกเฮเลนว่าไม่เห็นจะต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ยังไงหลังจบการแข่งขันฟุตบอลถ้าหนุ่มๆพวกนี้ยังชอบเธออยู่พวกเธอก็พร้อมที่จะถวายตัวให้แคทลินก็เล่าให้เฮเลนนั้นเผาความเครียดลงบ้างแล้วก็ไปหาความสุขใส่ตัววันนั้นเฮเลนกลับมาถึงบ้านก็ตั้งใจจะหาความสนุกด้วยตัวของเธอเองเธอพยายามใช้วิธีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้องนิ้วมือหรือจะเป็นแครอทในห้องครัวลามไปถึงเครื่องซักผ้าที่อยู่ในบ้านเพื่อที่จะได้รับประสบการณ์เสียวสุดยอดแต่แล้วตอนนั้นพ่อของเธอก็กลับมาถึงบ้านพอดีมีหนำซ้ำยังหยิบน้องแครอทผู้โชคร้ายกำลังจะเอาไปทำสลัดให้เธอแดกเฮเลนก็ตกใจแล้วก็บอกแครอทที่แดกไม่ได้ก่อนที่เธอจะรีบแย่งแล้วก็คว้าแครอทออกนอกหน้าต่างไป คืนวันต่อมาสาวๆก็ได้รวมตัวกันพวกเธอคิดแผนเด็ดในการแก้เผ็ดขึ้นมาได้ทั้งสามคนก็จัดการส่งข้อความหาหนุ่มๆนัดให้มาเจอกันที่สระว่ายน้ำพอถึงเวลาพวกเธอก็จับหนุ่มๆแก้ผ้าแล้วก็บอกให้ยืนรอเงียบๆอยู่ใต้น้ำตกสุดท้ายสาวๆก็แอบถ่ายรูปทั้งสามคนไว้หนุ่มๆลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าเขานั้นโดนเล่นเขาแล้วและได้รู้ว่าตอนนี้สาวทั้งสามคนนั้นรู้ความลับของพวกเขาและกำลังแก้เผ็ดพวกเขาอยู่วันต่อมาสาวๆก็เลยปริ้นรูปที่ถ่ายได้ไปแปะอยู่เต็มตู้ล็อกเกอร์ที่โรงเรียนสร้างความอับอายขายขี้หน้าให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากหลังจากนั้นหนุ่มๆทั้งสามคนจึงมารวมตัวกันเพื่อคุยกันว่าจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงและดูเหมือนพวกเขาจะต้องการที่ปรึกษาพวกเขาเดินทางไปที่ร้านซ่อมจักรยานแห่งหนึ่งและได้เจอกับคุณปู่คีตำนานรุ่นหนึ่งที่เป็นคนก่อตั้งประเพณีนี้ขึ้นมาคุณปู่ก็บอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่จะทำให้พวกหนุ่มๆนั้นมีความกล้าในการคุยกับสาวๆและดูเหมือนหนทางเดียวที่จะทำให้หนุ่มๆกลับไปคุยกับสาวๆได้ก็คือต้องอาศัยความจริงใจของพวกเขาไอ้สกีจึงตัดสินใจที่จะจัดปาร์ตี้ขึ้นที่บ้านของมันพอมาหลังจากที่สาวๆได้รู้ข่าวว่าพวกมันกำลังจะจัดงานปาร์ตี้เฮเลนจึงเรียกรวมสาวๆทุกคนอีกครั้งแต่ดูเหมือนสาวๆที่เข้าร่วมงานนั้นดูเหมือนจะหายไปกว่าครึ่งเธอออกเตือนว่าปาร์ตี้นี้จะเต็มไปด้วยการล่วลวงและบอกให้สาวๆระวังตัวอย่าไปมีอะไรกับพวกหนุ่มๆแต่ดูเหมือนสาวๆคนอื่นๆจะไม่สนใจคำเตือนของพวกเธอเพราะพวกเธอต้องการความเสี่ยวและความสนุกสนานก่อนที่จะเรียนจบวันต่อมาไอ้หนุ่มสแตมฟอร์ดก็ได้มาขอโทษสาวเฮเลนและขอโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งและดูเหมือนว่าเธอก็จะใจอ่อนซะด้วยเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกแคทลินกับทรีแคทลินก็บอกว่ามันอาจจะเป็นกับดักอีกอย่างเธอก็ไปขโมยยาไวอาก้าของน้องชายเธอมาเพื่อจะมาวางยาหนุ่มๆในงานปาร์ตี้พอมาเฮเลนกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นว่าพ่อเธอกำลังเก็บข้าวของบอกว่าหลังจากเรียนจบเฮเลนตัดสินใจที่จะไปต่อมหาลัยที่ปารีสและไปอยู่กับแม่ของเธอที่นั่นแต่ดูเหมือนพ่อของเธอนั้นอยากจะตามไปด้วยแต่สุดท้ายเฮเลนก็ว่าพ่อของเธอว่าเลิกยุ่งกับชีวิตเธอสักทีสุดท้ายก็มาถึงคืนวันปาร์ตี้ขณะที่หนุ่มๆกำลังเดินหน้าง้อสาวๆแต่ดูเหมือนแคทลินกับพีจะไม่สนใจอาศัยจังหวะตอนที่พวกหนุ่มๆเผลอเอายาไวอาก้าที่ขโมยมาแอบผสมลงไปในเหล้าให้พวกหนุ่มๆได้กินไม่นานหลังจากนั้นหลังจากพวกหนุ่มๆกินกันไปจนอิ่มทุกคนในงานก็ต้องร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดเมื่อน้องชายของพวกเขาเกิดตั้งตรงเก่งจนเจ็บไปหมดบางคนก็ถึงกับอ้วกแตกเราดูเหมือนพวกเธอจะใส่ยาลงไปเยอะเกินสุดท้ายก็เดือดร้อนถึงรถพยาบาลที่ต้องมาหามตัวไอ้หนุ่มสแตมฟอร์ดไปส่งเฮเลนก็ถึงกับโกรธเพื่อนทั้งสองคนที่ทำให้แฟนของเธอถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายเฮเลนก็ตามไปหาสแตนฟอร์ดที่โรงพยาบาลและเขาก็ว่าเธอบอกว่าไหนว่าเราสงบศึกกันแล้วเขารู้ว่าสิ่งที่เขานั้นทำนั้นไม่ดีแต่มันก็เป็นแค่เรื่องปัญญาอ่อนของชมรมฟุตบอลเขานั้นจริงใจกับเธอแต่ดูเหมือนสิ่งที่เธอทำกับเขาจะทำให้ตอนนี้หนุ่มสแตมฟอร์ดนั้นโกรธสาวเฮเลนเข้าจริงๆซะแล้วสุดท้ายคืนนั้นเฮเลนก็มานั่งหงอยแดกอยู่ที่บ้านแต่พ่อของเธอก็เข้ามาปลอบและบอกว่าการเป็นวัยรุ่นนั้นก็คือการทำผิดพลาดและเรียนรู้ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องสุดท้ายคืนนั้นเฮเลนก็ได้หาความหรรษาด้วยตัวของเธอเองและได้สัมผัสการถึงจุดสุดยอดเป็นครั้งแรกวันต่อมาก็ถึงงานแข่งขันประเพณีฟุตบอลของทีมคู่อริและทีมของโรงเรียนของพวกเธอตอนนี้เหล่าหนุ่มๆแข่งไปก็ดูเหมือนจะขาดความมั่นใจ เพราะพวกเขาไม่สามารถเก็บแต้มยิงได้ตามเป้า และกำลังจะพ่ายแพ้ให้กับทีมคู่อริในครั้งนี้ แต่แล้วตอนนั้นสาวเฮเลนก็ตัดสินใจ บอกพวกหนุ่มๆว่าประเพณีเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงความเชื่อผิดๆทำไมพวกคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนอย่างที่พวกเรานั้นเชื่อมั่นในตัวของพวกคุณ สุดท้ายด้วยคำพูดของเฮเลนก็ทำให้ทีมฟุตบอลนั้นกลับมาฮึดสู้ และสุดท้ายทีมของพวกเขาก็กลับมาพลิกชนะไปได้ทำลายอาถรรพ์คำสาปที่ติดตัวทีมฟุตบอลมาตลอดหลายปี สุดท้ายที่งานปาร์ตี้เลี้ยงส่งพวกเขาก็ได้เผาทำลายสมุดนั้นทิ้ง และเหล่าหนุ่มสาวทุกคู่ก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง และเริ่มต้นกันใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และหนังเรื่อง Wild Cherry ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้